สวัสดีครับทุกคนครับ แม็กซ์สดจากสวนวันนี้อยู่ อ่างขางครับ
คลิปนี้แม็กตั้งใจทำมากๆ เป็นคลิปที่นานที่สุดเท่าที่เคยทำมาแล้วครับ อยากให้ทุกคนได้ดูจนจบนะ เพราะทุกคนจะเหมือนไปเที่ยวชมสวนกับแม็กเลยครับ เดี๋ยวใครดูจบคอมเมนต์บอกแม็กด้วยนะครับ แม็กและทีมงานเดินทางจากจังหวัดน่านครับ มาถึงเชียงใหม่ครับ ดอยอ่างขาง ทางสวนนะครับก็ได้ส่งคนมารับแม็กถึงตีนดอยครับที่อำเภอชัยปราการนะครับ ด้วยรถกระบะคันนี้เลยครับ ตอนแรกเราคิดว่าอ๋อดอยอ่างขางก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทั่วไปถนนหนทางคงจะดีแล้วล่ะ แต่ตรงกันข้ามครับดูพี่เขาดิบรถด้วยนะ บอกเลยว่าจะอ้วกตลอดทางครับ คือสวนที่เราจะไปอะครับ อยู่บนดอยสูงๆเลยครับ ใกล้กับตะเข็บชายแดนเลย มาทำความรู้จักดอยอ่างขางกันคร่าวๆนะครับ ดอยอ่างขางนะครับ ตั้งอยู่บนทิวเขาแดนลาวในพื้นที่ตำบลแม่งอนนะครับอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ เป็นยอดดอยสลับซับซ้อนนะครับที่มีความสูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันสี่ร้อย จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อย เมตรครับ สูงมากเลยนะ
คนดูนะครับกว่าเราจะไปเจอ ลูกพีชที่เราตามหา
เนื่องจากดอยอ่างขางนะครับเป็นพื้นที่สูงจึงทำให้มีอากาศเย็นตลอดทั้งปี ชาวบ้านแถวนั้นจึงนิยมปลูกผลไม้เมืองหนาวครับ แต่ทางขึ้นไปเนี่ยแม็กบอกเลยว่าโอ้โหทรหดอดทนมากครับ
เนี่ยเราอยู่ที่ดอยอ่างขางกันแล้วนะครับอ่าแล้วก็เราเรากำลังจะไป ตามหาต้น ลูกพีชนะครับ โอ้ที่นี่ก็ ทุกคนดูได้เลยนะฮะ
ทุกคนสังเกตไหมเสียงในคลิปแม็กจะสั่นมากครับ เพราะว่าอากาศจริงๆแล้วหนาวมากแล้วแม็กไม่ได้เตรียมตัวอะไรไปเลยครับ ถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะครับ ที่นั่นเนี่ยจะเหมือนอยู่ประเทศจีนเลยครับ จริงๆแล้วเขาคือคนจีนยูนานที่มาอาศัยอยู่ในประเทศไทยครับ ใครอยากไปเที่ยวจีนนะแม็กแนะนำลองมาที่นี่ครับ หมู่บ้านหลวงครับ ไม่ต้องบินไปถึงจีน ทุกอย่างที่นี่เหมือนจีนมากๆครับ
总是他不打来，不通知，不发干。啊，就听说说啊，马上回来开了，进货柜，进货柜，啊，现在在改制等着了，
ถ้าฤดูบัวหิมะมาก็ นี่แหละครับ
马上就可以来开了，进货柜。
ตั้งแต่หน้าประตูยัน ประตูฝั่งเนี้ยครับ
啊，在改制等着，赶快来开了，
กองอย่างนี้แหละครับทุกวัน ก็จะเหลือแต่ช่องรถเข้า
如果。
ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดพักรถครับ เพราะเดี๋ยวแม็กจะต้องเปลี่ยนรถเพื่อที่จะเตรียมตัวขึ้นเขาไปอีกไกลครับ กว่าจะเจอลูกพีชเนี่ยมันไม่ง่ายเลยจริงๆครับ
ชัดเลย หนาวไม่ไหวแล้ว โอ้ระวัง อ้าว
ผ่านเขาผ่านดอยมาหลายโค้งครับ ตอนนี้ถึงปากทางเข้าสวนแล้วครับ ใจเราเนี่ยตอนแรกว่าโอ้ใกล้ถึงแล้วดีใจมากๆครับ แต่เดี๋ยวทุกคนไปดูนะ
จับ พ่อเขามันจับก่อน โหพี่แม็ก
อันนั้นจริงเหรอ
โอ
นั่น
้ ถือถือแมสดิ
ทุกคนเห็นทางลาดชันที่อยู่ตรงหน้าไหมครับ นั่นแหละครับ เราจะต้องขับรถคันนี้
เฮ้ยนี่บวย
มุ่งตรงขึ้นไปด้านบนครับ คือมันเป็นทางที่ชันมากๆถ้าไม่ใช่ผู้ชำนาญหรือคนที่ชินทางนะ
โอ้โห
บอกเลยครับ มีโอกาสตกลงไปด้านล่างได้เลย
โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้ย เอ้ย เอ้ย โอ้ เออพี่ก็ชอบสนุก โอ้
ฉันว่ามันสนุกอะ
โอ้ยดูดิ บรรยากาศดีมากครับที่เห็นอยู่ด้านข้างนี้คือลูกพีช นะครับ
มีบัวหิมะด้วย
เชอร์รี่ก็มีอะโวคาโดก็เพียบเลยครับ แต่ตอนนี้เราต้องหลบต้นไม้กันก่อนครับ บรรยากาศสดๆจากสวนเลยครับตอนนี้ดูโอ้ย นี่ถึงแล้วเหรอ หรือว่ายังเฮ้ยทุกคน
ถึงแล้ว
เราถึงแล้วพอดีครับเดี๋ยววันนี้แม็กซ์สดจากสวนจะพามาดูลูกพีชครับปกติเราจะเห็นพีชได้เฉพาะในห้างหรือศูนย์การค้าเท่านั้นนะครับวันนี้นี่แม็กพามาดูพีชสดๆจากต้นเลยมาเดี๋ยวมาดูเลยฮะ
ตอนนี้คือแบบว่ากล้องไม่ได้สั่นนะมือสั่นนะ
<laughs> เพราะว่าอากาศหนาวมาก
มันจะมีไอ้ช่วงนู้นผมเพิ่งเก็บไปเมื่อวานมันก็เลยยังไม่ค่อยสุก
ครับ นี่อันนี้
จะมีช่วงช่วงนี้
พี่เขาพามานะครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่พี่ชื่ออะไรนะครับ
ครับ ผมชื่อตีครับ
พี่ตีเป็นเจ้าของสวนที่นี่เลยนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะมาดูลูกพีชกันพี่ตีพี่พี่ตีพาไปดูพีชที่มันสุกพร้อมทานหน่อยได้ไหมครับอยากอยากเห็นหน้าตาเป็นยังไง
ผมผม
วันนี้ไม่รู้ว่าพี่ตีเก็บให้เราได้กี่
ผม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 เพิ่งเก็บไปเมื่อวานนี่สี่ร้อยกว่าโล
โอ้โห แล้วทำไมของผมได้น้อยจัง <laughs> อ๋อนี่มีบัวหิมะด้วย
ใช่อันนี้บัวหิมะครับ
นี่ฮะ ซึ่งตอนนี้อากาศหนาวมากนะที่นี่อากาศสิบสามองศานะครับแต่เราไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลยมือเย็นมากครับตอนนี้นี่ใครเคย มีเคยเห็นต้นบัวหิมะกันไหมครับนี่คือต้นบัวหิมะนะเออ เดี๋ยววันหลังเราจะมาถ่ายให้ดูนะครับโหเขาปลูกไว้เยอะมากเลยอ่ะใช้พื้นที่คุ้มมากว้าว นี่ไงครับต้นพีช ใช่ไหมครับอันนี้พีชนะพี่เนาะ
ใช่ใช่ครับ
พัน
แต่อันนั้นยังไม่สุก
พันเอริแกนเนาะ
ครับ
ว้าว ไปครับลุยฮะ ลุยสวน
เดี๋ยวไอ้ถ้าเป็นตัวนี้สุกของทานแล้ว
โอ้โห
อุ้ยลูกใหญ่มากเลยค่ะ
โอ้ต้นอันนี้ต้น
โอ้อันนี้ต้นสี่สิบปีได้แล้ว
ต้นมัน จริงเหรอครับ
ครับ
โอ้โห
โอ้นี่สี่สิบปี
แต่ตัวนี้ สองปีเพิ่ง เพิ่งต่อกิ่งออกมาใหม่
โอ้ คือกำลังตกใจกับต้นสี่สิบปีคือมันมันอยู่ได้แบบนานขนาดนี้แล้วแบบต้นเก่าแก่สวยมากนี่มาดูลูกพีชกันดีกว่าครับนี่ดูดิ โห เป็นกำมะหยี่สวยมาก
นุ่มไหมลองผิวเขานุ่มไหม
นุ่มนุ่มฮะเหมือนเหมือนเราจับกำมะหยี่เลยนะครับโอ้นี่มันสองปีออกลูกแล้วเหรอครับพี่
อ่าปีแรกก็ออกแล้วครับแต่ปีแรกเราจะยังไม่ให้มันมีลูกเราจะเด็ดทิ้งก่อนเพราะกันไม่ให้มันหัก
โห โอ
อื้ม
ลูกคือแบบ ดกมากเลยนะ
ลูกพีชนะครับหรือลูกท้อเป็นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศจีนครับจัดเป็นไม้พุ่มผลัดใบอยู่ในสกุลเดียวกับซากุระบ๊วยหรือเชอรี่ครับและก็นางพญาเสือโคร่งด้วยนะลูกพีชหรือท้อครับเป็นผลไม้เมืองหนาวครับจะปลูกได้ดีเนี่ยต้องมีความสูงตั้งแต่ สามพัน ฟุตขึ้นไปครับอุณหภูมิเฉลี่ยประมาณ สิบ องศาเซลเซียสครับเพราะเหตุนี้ในประเทศไทยจึงหาแหล่งปลูกได้ยากมากๆครับราคาจึงสูงตามขึ้นไปด้วย
ว้าว
ถ้าตอนที่ผมยังไม่มาเก็บมันก็จะแดงกว่า
อันนี้คือพันธุ์เดียวกันใช่ไหมครับ
แดงเยอะกว่า พันธุ์เดียวกัน
อย่างเขียวๆนี่กินได้ไหมพี่ตี
มันก็เปรี้ยว
เปรี้ยวใช่ไหมอ๋อแต่เมื่อแต่เมื่อกี้ลองชิมอร่อย
ครับ แต่เราจะไม่เก็บไปอยู่แล้ว ตัวเขียวเราจะไม่ยังไม่เก็บอยู่แล้ว
อ๋อ อุ้ยนู่นก็มีสุกๆเพียบเลยครับนี่อย่างนี้คืออย่างนี้คือ ได้แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ได้แล้วไหมเอาเนี่ยพี่ตี
สีมันจะออกเป็นสีสีเหมือนมันจะเป็นสีอย่างเงี้ยครับ
อันนี้คือกินได้แล้ว
ครับ
โอ้โห นี่นะแต่จะมีขนาดเล็กหน่อยนะครับอันนี้เนาะโอ้โหพี่ตีคืออย่างเงี้ยถ้าแบบว่าเราจะปลูกต้องใช้ความสูงจากระดับน้ำทะเลเท่าไหร่ครับ
โอ้
สูงอยู่เนาะใช่ไหมเป็นพันนะเนาะ
สูงสูงพอประมาณครับ ที่ที่ก่อนขึ้นดอยมาเขาปลูกแต่มันไม่แต่มันไม่ขึ้นผลนะ
อ๋อ
ต้นขึ้นแต่มันไม่มีผลให้
นี่ขนาดแสดงว่าตรงตีนดอยขึ้นมาก็ปลูกได้แต่ผลไม่ออก
ผลยังไม่ออก
ต้องคือขึ้นมาอยู่บนอากาศสูงเอ่อเย็นๆและสูงๆแบบนี้นะฮะนี่คือตอนนี้อากาศเย็นมากอากาศดีมากครับลูกพีชนี่เลยนะสวนพี่ตี นี่พี่ตีปลูกไว้เยอะมากครับอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งต้นที่โอ้โหลูกดกมากพี่ตีต้นนี้กี่ปีแล้วครับต้นใหญ่มากเลย
โอ้ ยี่สิบห้าปีแล้ว
ยี่สิบห้าปีเก็บเก็บได้ทุกปี
เก็บทุกปีครับ
โอ้โห เรามาหาซื้อที่อยู่บนดอยกันบ้างดีกว่าไหม
นี่คือแบบว่าถ้าได้เปอันเดียวนี่คืออยู่เลยนะ
แต่ ครับสิบห้าหลังจากสิบห้าปีไปเริ่มปีนไม่ได้แล้ว
ทำไมอะครับ
อืม
มันจะหัก <laughs> มันเริ่มแก่แล้ว
อ๋อ อย่างนี้ยังพอได้อย่างนี้ยังพอได้แต่ต้นเขาก็ไม่ได้สูงใช่ไหมพี่ตีก็ประมาณนี้เนาะ
ใช่ตัดติตัด
ตัดแต่ง
แต่งทุกปีครับ
อ๋อต้องตัด
ครับเพื่อไม่ให้มันสูงขึ้นไปอ่ะ
ต้องตัด อ๋อว่าแล้วมันจะมาดูใกล้ๆครับว่าแล้วมันจะมีเหมือนแบบว่ากิ่งกิ่งเก่าๆกับกิ่งใหม่ๆนะดูดิเห็นไหมกิ่งเก่าๆก็จะมีแบบว่าพวกเอ่อวัชพืชเขาไม่เรียกว่าวัชพืชเขาเรียกอะไรพวกมอสพวกอะไรขึ้นนะเออกิ่งใหม่ๆก็จะงอกออกมาแบบนี้แล้วไม่ให้มันสูงจริงๆมันแสดงว่ามันสูงได้มากกว่านี้เนาะพี่ตีเนาะ
สูงได้สูงได้สูงมากเลย
โอ้โห ได้สูงมากด้วยแต่เขาพยายามแบบว่าให้มันอยู่แค่นี้เพื่อที่มันจะได้แตกกิ่งมาแล้วก็
เก็บง่าย
เก็บง่ายนะฮะมาเคยเห็นลูกพีชกันหรือเปล่าครับวันนี้พี่ตีพามาดูลูกพีชนะเดี๋ยวเราจะมากินลูกพีชกันสดๆคาต้นครับน้องเกตนี่อันนี้ลูกเล็กๆที่พี่ตีเก็บให้เมื่อกี้นะอันนี้พี่ตีเขาบอกว่ากินได้แล้วใช่ไหม
ใช่จ้ะ
กินได้แล้วแบบนี้กินดีด้วยใช่ไหม
ใช่จ้ะ
อ่า
อืม
แล้วก็จะมีแบบสีแดงๆครับนี่ดูดินะฮะโอ้
เราว่าลูกนู้นแดงกว่า
ไหนไหนลูกไหน
นู่นแดงกว่า
อืม
แดงกว่า
ชัดชัดมากเลย
นู่นน่ะ เห็นเห็นแต่
ดูเหรอ
ใช่
มันคนละพันไหมอ่ะ
ไกลเลย
พันเดียวกันครับ
พันเดียว
อ๋อพันเดียวกัน นี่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 ฮะทีมงานทีมงานบอกว่าทางนี้นะอ่าโอ้แต่มันสูงสิ
ถ้าใบถ้าใบมันดีกว่า ผลมันก็ดีกว่า
อ๋อนี่เดี๋ยวพี่ตีเขาเก็บให้นะครับ
พอพอจะปีนได้อยู่ครับอันนี้
<laughs> พี่ตีเขาเก็บให้ดูดิดูดิว่าเราก็กลัวกิ่งจะหักนะ นี่อุ้ย
โอ้ ขอบคุณครับพี่ตี
ขอบคุณครับพี่ตี โอ้โหมามีใครอยากลองกินบ้างครับ ลูกพีชเอาทีมงานยกมือกันใหญ่เลยนะลูกพีชตัวนี้จะชื่อสายพันธุ์ว่าออริแกนเออดูนะฮะขนเขาแบบว่าทุกคนเห็นขนไหมมันแปลกดีเนาะผลไม้ที่มันมีขนแบบมันเหมือนขนสัตว์อ่ะมันไม่เหมือนขนมันไม่เหมือนขนผลผลไม้อ่ะเออ
มันไม่มันบอกไม่ถูกนะ มันไม่เหมือนขนของฟักหรือแฟงที่เป็นแบบ
เออ
อันนั้นมันจะมีความทิ่มมือหน่อยๆ แต่อันนี้คือนุ่มมือมาก
นี่ นุ่มแบบดูดิละมุนละมุนมันเหมือนขนแมวขนหมาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นุ่มมากครับอู้ลูกพีชสดๆรู้นะตอนนี้ทุกคนกำลังอิจฉาเราอยู่ฮะเราอยู่ที่ดอยอ่างขางครับอากาศดีกับผลไม้สดๆจากเมืองหนาวครับมาเดี๋ยวเรามาลองผ่าดูด้านในกันนะตัวลูกพีชนะครับมามาขอมีดหน่อยขอมีดหน่อยชึบอ่ะเดี๋ยวลองผ่าตัวนี้ที่พี่ตีเขาบอกว่าอย่างนี้จะกินดีเหรอใช่ปะ
ใช่
เอออย่างนี้จะกินดีกว่า
มันกำลังพอดี
อืมอ่ะขนาดก็จะแตกต่างกันไปนะครับเขาก็จะมีเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับเออเดี๋ยวมาดูกันเนาะด้านในจะเป็นยังไงนะครับกับการชิมลูกพีชสดๆครั้งแรกในชีวิตเลยฮะเกิดมาอายุสามสิบสามปีไม่เคยกินลูกพีชมาก่อนเลยอืมจริงๆอ่ะเท่าที่เราศึกษาเขาบอกว่าถ้าต้องเอ่อยังแข็งๆอย่างเงี้ยมันจะยังแบบไม่หอมมากแล้วก็จะยังแบบว่าเอ่อออกออกเปรี้ยวๆหน่อยนะครับพีชเวลาสุกแล้วมันจะต้องแบบว่านิ่มๆนะฮะเออแล้วเท่าที่เราศึกษาข้อมูลมานะทุกคนรู้ไหมครับพีชห้ามเอาแช่ตู้เย็น
อืม
ไม่รู้เลย
ถ้าพีชเอาแช่ตู้เย็นรสชาติจะเสียจะต้องวางไว้ในอุณหภูมิปกติ
อืม
อืม
สิบห้าถึงยี่สิบห้า องศาห้ามแช่ตู้เย็นเด็ดขาด
อืม
เอออันนี้เราเพิ่งรู้เหมือนกันนะ
เพิ่งรู้เนี่ย
เออเดี๋ยวมาดูลูกนี้ก่อนนะฮะดูนะเออโอ้ย
เสียงกรอบมาก
ความกรอบความกรอบความฉ่ำเนื้อเหลืองดมกลิ่นกันนะครับ
โอ้ยหอม
อันนี้หอมกว่าอีกเหรอ
หอม
ตอนผ่าแล้วมันต้องหอมกว่าเนาะ
หอมมาก ทีมงานยังไม่ต้องดมนะ เดี๋ยวเราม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 าดูลูกนี้กัน ลูกนี้ยังจะมีติดเขียวอยู่ น่าจะออกเปรี้ยวๆไหมนะฮะอ่ะมา น้ำลายแตกอะ <laughs> ทำไมน้ำลายเราแตกอะมา เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่อ่ะ ชืบผ่าครึ่งนะครับ อืม ชืบอ่ะ เขาเขาบอกว่าจะต้องผ่าตามรอยตามรอยตัวนี้ของของพีชนะ
อ๋อ
เออ ต้องผ่าตามรอยฮะ อ่ะน้องเกสถือถือนี้พี่ก่อนแป๊บนึง อ่า ถือนะฮะ ด้วยความมันสดนะ เราจะต้องใช้มีดในการช่วยนะฮะ จริง ๆ แล้วพีชจะต้องแบบว่าใช้มือในการเอ่อบิดเขาออกเนาะแต่อันนี้คือมันสดมากนะฮะ
ครับ คือเพิ่งเก็บเมื่อกี้เด็ดขั้วเมื่อกี้นี้เลย
เออ พี่ตีเขาเก็บให้เราเมื่อกี้ อุ้ย
โอ้
<laughs> ความดูความกรอบ โอ้โห เสียดายมากเลยนะครับ นี่ อืม ดูเนื้อดิ
อื้อฮือ
ฉ่ำมากมาเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่าไหมนะฮะ มาเราโอ้อันนี้มันเหมือนสุกแล้วไง เหมือนกำลังจะสุกนะ
นี่ไงที่พี่ติเก็บให้ลูกแรก
เออที่พี่ตีเก็บให้นะฮะเขาจะมีความออกเหลืองๆนะ แต่อันนี้จะดูยังสดๆอยู่นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองชิมนะ ระหว่างที่มันยังสดอยู่และสุกแล้วรสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะ มาลองดูนะ โอ้น้ำลายไหลอ่ะ
ทำไมกลืนน้ำลายก่อนเนี่ย <chuckles> เออไม่ได้กินเลย
<laughs> น้ำลายแตกอ่ะ มาชิมทั้งแบบนี้เลยฮะ นี่
อืม
อืม มันจะเปรี้ยวๆนะ เออคือเปรี้ยวๆกรอบๆอืม
ต้องมีพริกเกลือแล้วนะ
มันมีความคล้ายๆแอปเปิลหน่อยๆนะ แต่แบบว่า อ่า ยังไม่ค่อยมีกลิ่นเท่าไหร่ ตัวนี้ยังไม่ค่อยมีกลิ่นนะ มาเดี๋ยวมาลองชิมตัวนี้ฮะ อืม ที่มันสุกแล้ว นะครับ อืม รู้สึกว่าขนเนี่ยเขาจะระคายคอ คันลิ้นนิดๆนะครับ อืม ก็แนะนำ ปอกเปลือกหรือล้างดีกว่ามา เดี๋ยวอันนี้เราเราขอเอ่อ
ทิชชู่
ขอเอามีดมามาปอกเปลือกทิ้งดีกว่านะฮะมันจะมันจะคันคอนิดๆเนี่ยตอนนี้รู้สึกคันเลยนะฮะอ่ะ ชืบอันที่สุกแล้วนะ อืมมาดูฮะ ปอกเปลือกครับทุกคนครับ ปึ๊บ อืม <laughs> ทีมงานต้องช่วยถือแล้วล่ะ <laughs> ตอนนี้ตอนนี้มือเราไม่พออ่าปอกเปลือกนะครับ อืม อยากลองกินแบบว่าเอ่อลูกพีชที่มัน สุกๆเลยอ่ะเนาะที่มันเนื้อนิ่มๆอ่ะ
อืม
น่าจะหอมมากๆนะครับ เพราะว่าแม็กเคยกินพีชเอ่ออีกหนึ่งสายพันธุ์นะ เรียกว่าพันธุ์เนคเทอรีนนะฮะแต่นั้นสุกแล้วมันจะนิ่มๆเนาะคือหอมมากนะครับ หอมแบบสุดๆไปเลย
คือเราว่าคนในประเทศไทยแบบน้อยน้อยมากๆเลยยังไม่ค่อยรู้จักพีชด้วย
ไม่เคยกินพีชสดและไม่รู้จักพีชแบบนี้แน่นอน
อืม
อืมนี่หอม หอมมาก แต่ก็ยังมีความกรอบอยู่ แต่ลมตอนนี้เย็นมากฮะ
อืม
อือ อร่อยอ่ะ ทีมงานอยากกินไหม
อยากสิ
มา เดี๋ยวปอกให้ทีมงานกินด้วยนะ ตอนนี้ทีมงานยืนน้ำลายไหลแล้วนะฮะ ดูขนนี้ขนเขาเยอะมากเลยนะ เวลากินพีชต้องระวังเรื่องขนนิดนึงนะครับ อืม กรอบมากเลยครับ อู้อร่อยอ่ะ อร่อย อร่อยมากเลย นี่ ชืบ อือ อ่ะ เดี๋ยวเราจะให้ทีมงานลองชิมนะ ทีมงานคือตอนนี้ต่างคนต่างยืนน้ำลายไหลกันเต็มเลยนะอ่ะเดี๋ยวให้น้องเกดก่อนแล้วกันอ่ะน้องเกดน้องเกดชิมแล้วน้องเกดบอกหน่อยรสชาติเป็นยังไง อืม
อืม
อืมเสียงโคตรกรอบอ่ะ
เสียงกรอบมาก
หอมมาก มันก็จะมีความเปรี้ยวนิดๆแต่ว่ามัน
แต่มันไม่ได้เปรี้ยวมาก
ใช่คือแบบอร่อยอ่ะมันแบบอืม
มันพูดไม่ถูกเนาะ มันกรอบ มันอร่อย
อร่อยอร่อยอร่อยหอม
อืม
อืมดี
เราว่าถ้า ถ้า ถ้ามันสุกอ่ะ มันน่าจะยิ่งหอมกว่านี้
หอมหวานกว่านี้
เออ แล้วมันจะออกหวานกว่านี้นะ มันจะยิ่งอร่อยนะ อืม อ่ะ
อืม
ตากล้อง อ่ะ ตากล้องกับ อ่า ผู้ช่วยตากล้องนะ ยืนน้ำลายยืดแล้วนะฮะ มา เดี๋ยวเราปอกให้ เออ <laughs> อ่ะแบ่งกัน แบ่งกัน แบ่งกัน อ่า อ่านี่มา หอมไหมหอมไหม
หอม
อ่ะ น้องเอฟ อืม
อืม
อืม อร่อยอ่ะ
ดี
ไม่ชอบแบบนี้
ใช่ชอบแบบนี้เหมือนกัน
แต่ก็อยากลองกินแบบสุกๆเหมือนกันนะ
อืม
เป็นไง
อืม
ฟินเนาะ
มันเหมือนเนื้อสัมผัสมันเหมือนแอปเปิล
อืม มันมีความคล้ายๆแอปเปิ้ล
คล้ายๆแอปเปิล หอมอ่อน
คุณดูดิ เต็มเลยครับ เต็มต้นเลย
แต่กลิ่นมันละมุนอ่ะ
ๆอืม
หอมหอม
พี่ตีบอกว่าต้นอันนั้นต้นท้อกี่ปีนะพี่ตี
สามสี่สิบปีได้
สามสี่สิบปี คือเขาก็ยังปล่อยไว้นะ โอ้นี่ไง มันเริ่มกลวงกลวงแบบนี้นี่คือคือใกล้จะตายอย่างเงี้ยเหรอพี่ตีใช่ปะ
คือมันใกล้หมดสภาพมันเนาะ
โอ้แสดงว่ามันมีอายุแบบประมาณ
อันนี้ยี่สิบกว่าปีแล้ว
อ๋อยี่สิบกว่าปี หูแต่แบบลูกเขายังดกอยู่เลยนะ เดี๋ยวมาดูต้นสามสิบกว่าปีครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ นี่สี่สามสิบสี่สิบปีแต่ยังให้ลูกอยู่เลยโอ้แล้วให้ลูกใหญ่ด้วยนะ ดูดิ นี่ โอ้เขายังมีลูกอยู่เลย <laughs> นี่ ดูนะครับ โอ้เต็มเลยอ่ะ โอ้ไม่น่าเชื่อเนาะโอ้โหมาดูกิ่งนี้มาดูกิ่งนี้ มาดูกิ่งนี้ โอ้ เนี่ย นี่คือต้นต้นอะไรนะพีช <laughs> พีชสี่สิบปีครับโอ้โห เต็มต้นครับ เออเขายังยังให้ผลผลิตเราได้อยู่เอ้ยแต่จับมากไม่ได้เลยนะเนี่ย
ครับ
จับมากก็คือจะไปเลยนะเนี่ยดูดิ
นิดเดียวไปเลย
เฮ้ยจับมากจริงๆไม่ได้นะดูดูดูใกล้ๆนะดูใกล้ๆนะ เนี่ยเนี่ย เอ้ยยังออกลูกได้นี่ถือว่าสุดยอด <laughs> เฮ้ย
ส่ง ส่งสารอาหารไปเลี้ยงลูกได้ยังเก่งมากเลยอะ
เออดูดิมันเหมือนจะไม่ไหวแล้วอะ เนี่ย
สามสี่สิบปีก่อนแม่ผมเข้ามาอยู่ไทยใหม่ๆก็จะเป็นรุ่นนี้เลยครับ
อันนี้ อ๋ออันนี้คือแสดงว่าจะเป็นรุ่นที่แม่พี่ตีปลูก ใช่ไหมครับ
แม่ผมซื้อจากซื้อสวนต่อจากเขามา
อ๋
อืม
เขาปลูกไว้ให้เลยครับ
อ สามสี่สิบปีก่อนนั้นอีก
แล้วมันจะ ครับแล้วมันจะเป็นอย่างนี้เลย
โอ้โห โอ้โห
คืออันนี้นี่คือเหลือแค่เปลือกมันเฉยๆนะครับ ข้างในนี่คือไม่เหลืออะไร
ดูดิไม้แทบไม่เหลือแล้วเหลือแต่เปลือก
เออคือเปลือกของลำต้นยังส่งอาหารมาเลี้ยงต้นได้อยู่
ครับ เวลาเราเก็บดึงแรงหน่อยนี่คือไปเลย ไปทั้งต้นเลย
ยังไง
แล้วมันจะไม่ขึ้นมาใหม่เลย
เมื่อกี้ถ้าเผลอแบบว่ามือไปนิดนึงนะก็คือไปหมดเลย
ครับ แต่ถ้าเราแต่ถ้าเราไม่ทำให้มันหลมอ่ะปีหน้ามันก็ยัง
โอ้
ยังให้ผล
ยังยังออกลูกให้ได้อยู่
เฮ้ย
ไอ้พวกที่งอกขึ้นมาใหม่ๆที่อยู่ข้างบนนะครับ
โอ้โห
มันจะมีผลให้อยู่
สุดยอดครับนี่คือความทรหดของพีชพีชสู้ชีวิตครับ <laughs> โหอันนี้คือ <laughs> สุดยอดของเรียกว่าซุปเปอร์พีชดีกว่าฮะโอ้พี่ตียังไงนะไหนสุกไม่สุกนะ
ไอ้ตัวนี้สุกสุกเต็มที่ครับตัวนี้หอมหอมแน่นอน
เนี่ยเหรอครับ หูย
กลิ่นยังไงก็หอมแน่นอนครับตัวนี้
สวยด้วยอือหือ นะฮะนี่อันนี้คือสุกแล้วเนาะพี่เนาะ
ครับตัวนี้คือพรุ่งนี้นิ่มๆเลย
อ๋อทิ้งไว้อีกวันหนึ่งนิ่ม
นิ่มเลย
ยิ่งนิ่มยิ่งอร่อยเนาะพี่ตีเนาะ
แต่เราเก็บขายเขาไม่ได้นะเพราะมันจะเละเวลาระหว่างขนส่งครับ
อ๋องั้นเดี๋ยวเราเก็บไปกิน
เราเก็บกิน
เดี๋ยวเราเก็บไปกิน
ครับ แล้วก็อย่างอย่างลูกนั้นกำลังพอดี
<laughs> ไหนครับ
นะครับ
โอ้ย
สีมันจะใสๆแล้วครับ
ลูกนี้เหรอครับ
ดูดิดูดิ
ใช่ใช่ครับ
อ่ะ
สีมันจะใสๆแล้วมันจะไม่เขียวเข้มแล้วครับ
อืม
โอ้โห
มันซ่อนไว้
เมื่อกี้
มีเพื่อนซ่อนค่ะ
เมื่อกี้มันมันร่วงก็เลยกินแล้วที่มันร่วง
นี่แต่มันอร่อยนะอร่อยมาก
เดี๋ยวผ่าเนื้อให้ดูเลยนะว่าด้านในจะเป็นยังไงนะครับเฮ้ยอันนี้นิ่ม โอ้ โหอันนี้คือนิ่มเลยฮะอันนี้คือนิ่มเลยมาเดี๋ยวมาดูเนื้อด้านในของเขากันนะครับนี่
อุ้ยอันนี้พี่
เฮ้ยหนึ่งสอง โหทุกคน มันฟินครับ หอมมาก หอมมาก โอ้โหพีชสดๆจากต้น น้ำลายไหลแล้วตอนนี้คือน้ำลายไหลแล้วอ่ะนะมาครับเดี๋ยวลองลองชิมให้ดูนะนี่ถ้าพีชสุกดีๆนะฮะเขาจะสามารถเนี่ย มันจะมันจะเออ
อ๋อ
อืมจะใช่อืม
ใช้นิ้วสะกิดกระปอกเปลือกได้เลย
นี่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 อันนี้คือสุกดีเลยเนี่ยอย่างที่พี่ตีบอกเมื่อกี้นะฮะดู เนี่ย เอาเอามือปอกเปลือกได้เลยครับโดยที่เราไม่ต้องใช้มีดไม่ต้องใช้อะไรเลยโอ้โห สดสดจากต้นครับอันนี้เพิ่งเก็บมาใหม่ๆเลยมาลองชิมดูนะ
เนื้อฟูมากเลยอ่ะ
ฟูมาก
อืม เหมือนกินโชจูเลยอะ เหมือนกินโชจูเลย หอมมาก อร่อยมาก อืมเอา อืม
ไม่แบ่งใครเลย
<laughs> ฟินนะเอามีใครอยากกินบ้างครับคอมเมนต์มาเลยนี่
มองกันตาปิดๆเลยกู
กำลังจะยกมือ
แม็กซ์สดจากสวนครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
งอกจากโคนมันนะครับ มันงอกขึ้นจากโคนที่ ช่วงช่วงข้างล่างที่เราต่อครับ
นี่มันมีอีกสายพันธุ์หนึ่งขึ้นมาทางนี้นะฮะเห็นป่ะเออมันเป็นเหมือนตอมัน เตะแตกหน่อออกมานะพี่เนาะ
ครับ
อืม
นี่ ไหนเอาแล้วทีมงาน ฟินไหม นี่
อร่อยอ่ะ
ยังปอกไม่เสร็จ <chuckles>
<laughs>
คนกินก็รอกิน คนปอกยังปอกไม่เสร็จเลย นิดเดียว
เสียดายนะเก็บจากที่มันร่วงพื้นมา
นี่เหรอ
อืม
นี่ฮะทีมงานคือ
กินก่อนนะ
วาววอดมาก
อืม
เป็นไง
หอมมากฉ่ำอืมกาย
อือหือ
อืม
มันหอมมาก
อืมขอได้ไหม
<laughs> แย่งกันละหนึ่งมีใครที่ดูคลิปจนถึงช่วงท้ายบ้างครับแสดงตัวหน่อยอยากจะบอกว่ารักมากๆเลยครับคลิปนี้แม็กไม่อยากจะตัดช่วงไหนออกเลยครับอยากให้ทุกคนเห็นบรรยากาศสดๆเหมือนว่าทุกคนได้มาเดินเที่ยวอยู่ข้างๆกับแม็กครับทุกคนชอบคลิปที่แม็กพาไปเที่ยวไหมครับอยากให้น้องแม็กพาไปรีวิวผลไม้อะไรอีกคอมเมนต์มาได้เลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์คลิปหน้าแม็กจะพาไปกินผลไม้อะไรจะไปเที่ยวที่ไหนรอติดตามชมกันด้วยนะครับ